ที่แน่คำพิพากษาของศาลนะครับทั้งสามคดีและการรับสารภาพของทักษิณเขายอมรับสารภาพว่าเขาทุจริตคอร์รัปชันจริงนะครับและความเสียหายในคดี Exim Bank มีกว่า สี่พัน ล้านบาท ในคดีการถือหุ้น <coughs> นะฮะนอมินีถือหุ้นคดี เอ เอส เสียหายถึง สี่จุดหก หมื่นล้านบาท และในคดีหวยบนดินที่ถูกตัดสินไปนะครับก็มีความเสียหายในคดีละ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท คูณเจ็ดนะ นั่นหมายความว่ามีความเสียหายให้กับประเทศไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทที่เกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของทักษิณชินวัตร และเกี่ยวข้องกับเรื่องของยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งตอนนี้เขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ผวา
คำว่าเกินกว่าร้อยยี่สิบวัน เราก็ยังยังไม่เคยมีกำหนดว่าเกินกี่วัน แต่โดยปกติ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ สำคัญที่ดีกรมราชทัณฑ์ก็คงจะมีคณะในการตรวจสอบ นะครับเพราะว่า ในระเบียบเขาให้รับฟังความเห็นแพทย์ผู้รักษา ซึ่งแพทย์ผู้รักษาก็คือ ไม่ใช่แพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์เราก็ต้องให้เวลา ในกระบวนการที่เขาจะรวบรวม เขาต้องมีหลักฐานอื่นประกอบนะครับ
แต่ว่าหมายถึงในส่วนของรัฐมนตรีก็คือจะต้องเห็นด้วยตามคำวินิจเอ่อตามความความเห็น
ของแพทย์ไหมคะ
ยังยังไม่ได้เห็นเอกสารยังไม่ได้เห็นเอกสาร
ของแพทย์
ซึ่งซึ่งซึ่งพูดว่าวันนี้ถือว่าเกินแล้วแต่เสนอมาก่อนเนี่ย มันก็กฎหมายก็ไม่ได้บอกให้เห็นก่อนหรือไม่ได้เขียนให้วันที่ตรงกับหนึ่งร้อยยี่สิบวัน เขาบอกว่าเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบวันแต่ไม่ได้บอกว่าเกินกว่าเท่าไหร่โดยปกติก็ต้องทำโดยเร็ว อาอาจจะไม่ควรจะเกินสัปดาห์นะครับ
รัฐมนตรีคะการรายงานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะได้มีการรายงานมาบ้างไหมคะ
ไม่มีไม่มียังไม่มีแต่ก็เป็นเป็นที่ทราบกันทั่วไป
ต้องผิดสิครับเพราะอะไรครับเพราะว่าไม่ได้ปฏิบัติเหมือนกับนักโทษโดยปกติทั่วๆไปที่จะต้องลงในรายละเอียดของใบรทหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อืม อืม อืม
ซึ่งนักโทษทุกคนจะต้อง ให้สัมภาษณ์ผู้คุมนะครับและกรอกโดยละเอียดว่ามีประวัติอย่างไรมีพฤติการอย่างไรมีการกระทำผิดอย่างไรนะครับแต่สำหรับนชทักษิณชินวัตรเนี่ยทำไม แม้แต่บรรทัดเดียวท่านไม่กรอก และในกรณีนี้นะครับโทษจำคุกหนึ่งปีปรากฏว่าแพทย์เรือนจำ แพทย์ที่เรือนจำคือโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยได้เซ็นใบรับรอง ให้ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจเลยโดยไม่ได้เข้าไปรักษาที่ โรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์แม้แต่นิดเดียว และในวันนั้นก็ทราบว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ยอมเดินเข้าไปในห้องที่เขาจัดเตรียมไว้สำหรับการควบคุมตัวท่านอดีตนายกรัฐมนตรี ไม่ยอมเดินเข้าไป ไม่ยอมเดินเข้าไปในห้องขังและในที่สุดก็ได้ออกมานอกห้องขังและอยู่จนถึงวันนี้ เป็นเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันโดยที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้ตั้งข้อสงสัยว่าหนึ่งป่วยจริงหรือไม่สองไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนับจากวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมจนถึงวันนี้ ตลอดเวลาจริงหรือไม่และทำไมพี่น้องประชาชนถึงไม่รู้เลยว่าคุณทักษิณอยู่ข้างบนเขาพากันสงสัยกันทั้งประเทศ
ในวันนี้ ได้มาส่งหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรี และ นำใบมะละกอ มาให้ ท่านสมศักดิ์ เทพสุทินที่จะให้ท่านสมศักดิ์เนี่ย นำไปให้ นายทักษิณชินวัตร ที่อ้างว่าพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ เพราะเหตุที่ว่า ท่านสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรี ได้โฆษณาเผยแพร่ ในโลกโซเชียลว่าใบมะละกอสามารถรักษาโรคมะเร็งได้ ให้นชทักษิณชินวัตรได้กินเผื่อว่าจะหายและได้ออกจากโรงพยาบาลตำรวจกลับเข้าไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพต่อไปขอมอบใบมะละกอผ่าน ท่านพันศักดิ์เจริญเพื่อให้ท่าน
ผมเห็นนายสมศักดิ์ได้ออกมาตำหนิข้าราชการ
สมศักดิ์เทพ
กรณีที่มีสื่อถามมาเรื่องการปั่นกระแสนักโทษเทวดา ไปตำหนิว่าข้าราชการไม่ทำการบ้าน ทำงานช้าชามจำชาม ตอบไม่เคลียร์ไม่กล้าตอบ เพราะว่าประเด็นนี้ไม่ยาก อาจจะมีบางคนปิดปากข้าราชการที่ทำให้ข้าราชการเขาไม่สามารถตอบความจริงได้ การตอบความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลย และวันนี้ความจริงที่ประชาชนอยากจะรู้เขาอยากจะรู้ว่า นักโทษชั้นสิบสี่เนี่ยยังอยู่โรงพยาบาลหรือไม่ รวมทั้งอยากจะรู้ว่านักโทษชั้นสิบสี่นั้นนะป่วยหนักถึงขนาดว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่หายต้องมาอยู่โรงพยาบาลตำรวจนานมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันแค่นี้เอง ถ้าคุณบอกข้าราชการให้ตอบตามข้อเท็จจริงก็ไม่ยากเลย การตอบความจริงเป็นสิ่งไม่ยาก สิ่งที่ทำให้ข้าราชการอึดอัดและตอบไม่ได้และตอบไม่เคลียร์เพราะอาจจะไม่ได้ให้ตอบความเป็นจริง ส่วนกรณีล่าสุดที่มีข่าวแพร่ๆออกมาว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะกลับมาสู่ประเทศไทย ในความเห็นส่วนตัวผมก็ไม่ยาก เพราะทุกอย่างมีกระบวนการ เพียงแต่ว่าอยากจะให้เรียนรู้คดีของนักโทษชายชั้นสิบสี่ อย่าไปเลียนแบบพฤติกรรมนะฮะ อย่าลืมนะครับว่าเจ้าของประเทศนี่คือประชาชน รัฐบาลหรือผู้มีอำนาจเนี่ยคือแค่ตัวแทนของประชาชน อย่าทำให้ประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศเขาอึดอัดมากจนเกินไปในพฤติกรรมที่กระทำแบบนักโทษชายชั้นสิบสี่ ถ้านางสาวยิ่งลักษณ์จะกลับมาประเทศไทยคนไทยไม่ว่าแต่อย่าไปเลียนแบบ เพราะถ้าไปเลียนแบบนั้นถึงวันหนึ่งเขาอึดอัดจนทนไม่ได้ อันตรายนะฮะ
มิฉะนั้นผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำทั้งหมด
ขอเตือนไว้ก่อนครับ
มีกล้องวงจรปิดถูกละเมิดสิทธิ์หมดนะครับ ผู้ต้องขังที่ถูกส่งไปโรงพยาบาล ไม่รวมถึงนายแป้งนาโนดนะที่หนีไปที่นครศรีธรรมราชเนี่ยยังมีกล้องวงจรปิดเลย นะครับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ไหนใครพาไปรู้หมดครับ โรงพยาบาลตำรวจซึ่งมีหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์มีหน้าที่ดูแลความสงบสุขของคนไทยเจ็ดสิบล้านคน กล้องวงจรปิดเสีย เด็กอนุบาลก็ไม่เชื่อครับเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าท่านไม่มีเงินผมออกเงินให้ครับซื้อกล้องวงจรปิดติดให้เลยครับ แล้วถ่ายทอดมาที่วุฒิสภายี่สิบสี่ชั่วโมง กราบเรียนด้วยความเคารพทั้งหมดไม่ได้มีอคติใดๆกับ บุคคลดังกล่าวและหน่วยของกรมราชทัณฑ์หรือโรงพยาบาลตำรวจแต่เพียงเพื่อต้องการ ดำเนินการเรียกร้องให้เกิดความยุติธรรมตามหลักนิติธรรมนิติรัฐ
ผมว่าเรื่องนี้คนที่จะติดคุกหลังจากนี้ไป หนึ่ง คนคุมห้องขังนักโทษชายทักษิณที่แดนหนึ่ง สองคนคุมแดนหนึ่ง สาม ก็คือผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพ และคนที่สี่ก็คืออธิบดีกรมราชทัณฑ์ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันถูกบันทึกใน กล้องวงจรปิดทั้งหมดนะครับ ผมเคยไปอยู่ข้างในพี่น้องเชื่อไหม กล้องวงจรปิดมีทุกกระเบียดนิ้ว เพราะเขาการเลื่อนนักโทษทำร้ายกันเอง เขาการเลื่อนนักโทษ ทำลายตัวเองเช่น เขาเรียกอะไรอ่ะใช้คำง่ายๆเหมือน สิ้นคิดเลยจะฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยเขาเลยต้องมีกล้องทุกซอกทุกมุม แม้แต่ที่เราขับถ่ายขับถ่ายเบาขับถ่ายหนัก ก็จะมีกล้องวงจรปิดส่องมาที่เรา มันไม่ล่อสายตานะ อันนี้คือกรณีกล้องวงจรปิดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าบอกว่าไม่มีหลักฐานหรือว่าไม่มีอะไรที่จะมา มัดในสิ่งที่เราตั้งคำถามได้ผมคิดว่าคุณก็ต้องไปตอบคำถามเมื่อถึงวันที่คุณต้องเข้าสู่กระบวนการที่เราจะดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดี
ที่ผ่านมาทวีสอดส่องนะฮะก็พยายามที่จะปัดความรับผิดชอบวิ่งหนีนักข่าวแล้ววิ่งหนีนักข่าวอีกสมศักดิ์เทพสุทินก็โยน ความรับผิดชอบไปยังหน่วยงานราชการนะครับอย่างรอพอตำรวจนะครับและก็กรมราชทัณฑ์ในขณะที่สวสมชายแสวงการได้โพสต์ข้อความว่าดีลับฮ่องกงกำลังจะแตกเพราะว่าการที่ประกาศให้ บ้านเป็นเรือนจำนั้นไม่สามารถจะดำเนินการได้ถือว่าเป็นทางตันของทางฝั่งทักษิณ ตั้มแกนนำกลุ่มคปท.ก็ท้าให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินทางกลับมายังประเทศไทย นะครับหลังจากที่คดีของถวิลเปลี่ยนสีนะครับยิ่งลักษณ์นั้นก็ได้รับการยกฟ้องในคดีนี้นะครับทำให้ถูกโจมตีอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับปรากฏว่าศาลโดนหนักในช่วงนี้ ในขณะที่ อาจารย์ไพศาลนะฮะก็บอกว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยยังไม่ล่มสลายหรอกตอนนั้นยังมีไม่มีคำพิพากษาของยิ่งลักษณ์นะครับไม่ล่มสลายหรอกนะที่ดำเนินการเป็นเรื่องของ กรมราชทัณฑ์นะฮะในส่วนของ ทาง ศาลยังคงดำเนินการตามปกติพอศาลตัดสินว่ายิ่งลักษณ์ชนะปุ๊บ ทุกอย่างนะฮะถูกโจมตีเรื่องของกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ตำรวจ นะครับตั้งแต่อัยการก็โดนโจมตีนะครับไปถึงศาลเลยทีเดียว ตอนนี้เราคงเห็นกระบวนการยุติธรรมของไทย นะครับกำลังเข้าสู่ fail state หรือรัฐที่ล้มเหลวนะตอนนี้ก็ประกอบไปด้วยนะครับ เศรษฐกิจตอนนี้ก็แย่สังคมก็แย่นะครับ การเมืองไม่ต้องถามนะครับการต่างประเทศนะครับก็อย่างที่เห็นรัฐบาลแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ มีปัญหากับจีนมีปัญหากับกลุ่มฮามาสนะกับกลุ่มมุสลิมที่สงครามกำลังขยายตัวกว้าง ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มเฉพาะอิสราเอลเท่านั้นแล้วตอนนี้มีเข้าร่วมอย่างน้อยสี่ประเทศ สงครามกำลังขยายตัวกว้าง นะครับกลายเป็นมุสลิมรบกับมุสลิมแขกรบกับแขกนะครับเรื่องกระบวนการยุติธรรมนะฮะก็คงเห็นได้ชัดเจนว่ามันกำลังเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า fail state หรือรัฐที่ล้มเหลว นะครับประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นตอนนี้มีการเตรียมระดม นะครับคนเสื้อแดงมาชุมนุมหน้าโรงพยาบาลตำรวจนะครับการมาชุมนุมหน้าโรงพยาบาลตำรวจเพราะชุดแรกกรรมาธิการนะครับตำรวจจะเดินทางเข้าไปทำการตรวจสอบนะครับว่าทักษิณอยู่ดีกินสบายและป่วยด้วยโรคอะไรที่ผ่านมาสมศักดิ์ นะฮะเทพสุทินแกนนำกลุ่มเสื้อแดงก็ออกมาปกป้องโดนนี่นั่นสารพัดนะครับแต่กรรมาธิการตำรวจ ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ก็ยืนยันฮะจะต้องเดินหน้าทำการตรวจสอบก็ถือว่าเป็นการกู้หน้าของพรรคประชาธิปัตย์ กู้ฟื้นนะฮะความน่าเชื่อถือของพรรคประชาธิปัตย์ให้กลับมาซึ่งตอนนี้นะฮะ มีคำสั่งจากเศรษฐาทวีสินให้เปลี่ยนนะครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่ง ตอนนี้ให้ พีรพันธ์ย้ายมาดูแลยุติธรรมและย้ายให้สมศักดิ์เทพสุทิน มาดูแลสาธารณสุขนั่นหมายความว่าถ้ามาดูแลสาธารณสุข สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะถ้าบอกว่าทักษิณป่วยขึ้นมานะฮะนั่นหมายความว่าเขาจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับสามารถกลับบ้านได้ บ้านก็จะกลายเป็นเรือนจำชั่วคราวก็มาอยู่บ้านได้อย่างปกติสุขแต่ประเด็นที่น่าสนใจ คือทำไมทักษิณถึงผวาทำไมทักษิณถึงกลัว เพราะเกมนี้ถ้ามีการขึ้นไปชั้นสิบสี่ได้ ไม่ว่าทักษิณจะอยู่แล้วอยู่ดีกินสบาย แล้วถ้าทักษิณไม่อยู่ ผลที่ออกมาก็เป็น negative sum game นะครับความวุ่นวายจะเกิดขึ้นที่รอพอตำรวจเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปจับตามองให้ดีนะครับตอนนี้ฝั่งทักษิณกำลังผวา เพราะจะถูกไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าจริงๆแล้วเขาป่วยหรือไม่เพราะจนถึงขณะนี้โรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์ไม่สามารถระบุได้นะครับว่าเขาป่วยเป็นโรคอะไรแน่ นะครับและไม่สามารถยืนยันได้ว่าอาการหนักอยู่ระดับไหนถึงต้องไปนอนโรงพยาบาลตำรวจ แต่ที่แน่คำพิพากษาของศาลนะครับทั้งสามคดีและการรับสารภาพของทักษิณเขายอมรับสารภาพว่าเขาทุจริตคอร์รัปชันจริงนะครับและความเสียหายในคดี Exim Bank มีกว่า สี่พัน ล้านบาท ในคดีการถือหุ้น <coughs> นะฮะนอมินีถือหุ้นคดี เอ เอส เสียหายถึง สี่จุดหก หมื่นล้านบาท และในคดีหวยบนดินที่ถูกตัดสินไปนะครับก็มีความเสียหายในคดีละ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท คูณเจ็ดนะ นั่นหมายความว่ามีความเสียหายให้กับประเทศไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทที่เกิดขึ้นจากคำพิพากษาของศาลและการยอมรับ สารภาพของทักษิณเกมนี้ใจเย็นฮะ <coughs> ทักษิณกำลังผวาเหตุการณ์น่าตื่นเต้นกำลังเกิดขึ้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยยากนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีและทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลร่วงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เอาประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวิต จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชา เทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีและทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำ จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ถ้าแผ่นดินเอาไว้ ต้องประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจะอยู่อย่างจงรักอย่างจงรักตายอย่างภักดีตายอย่างภักดีหนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทายใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม